เป็นรูปหล่อนะเมติเนื้อสำริดนะครับ ของหลวงปู่ซองเดิมๆเลยนะครับ ใครมองหาอยู่อย่าลืมเลยเด้อมีตอกเลขกำกับด้วยนะครับ อย่ารอให้ผ่านจากนี้นะครับ เดือนหน้า ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาเขาไล่เก็บของหลวงปู่หมดแล้วนี่ ผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีกริ่งนะครับ รูปหล่อนี่เป็นรูปหล่อเนื้อสำริดหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ นี่เป็นขุนแผน ขุนแผนเนื้อเหล็กน้ำพีออกสุสานทุ่งมนเหมือนกันนะครับนี่ ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี5กว่าๆสวยนะครับขี้เกียจแกะซองให้ดูใครอยากดูก็ใครอยากเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็ทัก ID Line MWA 141991นะครับ ราคาผมไม่สามารถแจ้งให้ได้นะครับ ที่อยู่ที่คนทักไปถึงจะบอกได้เพราะจะขายราคาตัดหน้ากันไม่ได้นะครับ คนหนึ่งเขาอาจจะขาย 3,000 ก็ได้ 2,000 ก็ได้ แต่ผมยังแบ่งอยู่ที่ราคาพึงพอใจทั้งสองฝ่ายแบ่งเบาๆเลยนะครับพี่ใครสนใจก็อย่าลืมเลยทักมาได้เลยนะครับ มีแบ่งปันนะครับ